สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิชาทหารปีที่สอง ธนวัฒน์ นามไทยสงฆ์ เลขที่ สามสิบเอ็ด จากโรงเรียนมัธยมประชานิเวศ วันนี้ผมจะมากล่าวถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ของไทย สถาบันพระมหากษัตริย์ในประเทศไทย เป็นศูนย์รวมใจชาวไทยที่สืบทอดมาอย่างยาวนานหลายศตวรรษ เป็นวัฒนธรรมการปกครองที่มีความสำคัญ บ่งบอกถึงแนวคิด ความเชื่อ และความหมายของสัญลักษณ์ต่างๆ ที่หลอมรวมจิตใจชาวไทยให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และสร้างสรรค์ให้เกิดความผาสุกของสังคมโดยรวมได้ วัฒนธรรมการปกครองระบบกษัตริย์ของประเทศไทย จึงมีความผูกพันอย่างแนบแน่นต่อสังคมไทยมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน โดยในปัจจุบันประเทศไทยอยู่ในยุคสมัยรัตนโกสินทร์ ซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทั้งหมด สิบ พระองค์ด้วยกัน หนึ่ง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย สาม พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว สี่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ห้า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หก พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ็ด พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว แปด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล เก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช และสุดท้าย พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และในวันนี้ผมจะมานำเสนอพระมหากษัตริย์พระองค์หนึ่งที่มีประวัติและพระราชกรณียกิจที่น่าสนใจ นั่นก็คือ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล หรือพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด ของราชวงศ์จักรีนั่นเอง พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล ภัทรมหาธริบดินทร์ ทรงครองราชย์เมื่อ พอศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง พอศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตย ที่เสด็จขึ้นครองราชสมบัติขณะที่ทรงพระเยาว์ นั่นก็คือขณะเมื่อพระองค์มีพระชนมายุ แปด พรรษา ห้า เดือน และ สิบเอ็ด วัน หลังจากที่รัชกาลที่ เจ็ด ทรงสละสมบัติ ซึ่งพระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมาย เช่น เสด็จพระราชดำเนินตรวจพลสวนสนามของกองทัพพันธมิตร พร้อมกับหลุยส์ เมาส์แบทเทน ผู้บัญชาการทหารฝ่ายพันธมิตรในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ณ ท้องสนามหลวง รวมถึงพระราชกรณียกิจอื่นๆอีกมากมาย ที่สามารถช่วยผองชนชาวไทย ให้รอดพ้นไปจากวิกฤตได้ เพราะฉะนั้นเราควรรำลึกถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยอยู่เสมอ เพื่อน้อมรำลึกพระคุณของพระมหากษัตริย์ไทย ที่ทำให้ไทยเป็นไทยในทุกวันนี้ สุดท้ายนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณครับ